ติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยประกาศเตือนนะคะ มีพายุฝนเกือบจะทุกภาคเลยยกเว้นภาคตะวันตกนะคะ ส่วนกรุงเทพมหานครเดี๋ยวฝนจะตก60%ของพื้นที่ในช่วงบ่ายยาวไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ กับบ้านเรือนของพี่น้องในจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็เจอพายุฝนพัดถล่มนะคะ เสียหายกันไปกว่า 50 หลังคาเรือนในพื้นที่ 4 อำเภอค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 4 และหมู่ 6 ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ เร่งสำรวจและซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหาย จากพายุฝนฟ้าคะนองพัดถล่มเมื่อคืนที่ผ่านมา กระแสลมแรงพัดหลังคาบ้านประชาชนเสียหายไป 40 หลังคาเรือน ขณะที่สวนส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อย ซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจเพื่อการส่งออกตลาดต่างประเทศของคนในชุมชน ก็ถูกแรงลมพายุพัดต้น กิ่งก็หักโค่น ผลผลิตร่วงหล่นได้รับความเสียหายนะคะ เดือดร้อนกับชาวบ้านเป็นอย่างมาก เบื้องต้นทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรได้เข้าสำรวจความเสียหายพบว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบใน 4 อำเภอค่ะ คืออำเภอเมือง ตะพานหิน ทับคล้อ และโพประทับช้าง รวมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายอย่างหนักรวม 50 หลังคาเรือน